โครงการที่หลาย ๆ คนกำลัง
รอคอยลุ้น
รอคอยจะเกิดขึ้นก็คือคนละครึ่ง plus ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาไขข้อข้องใจของหลาย ๆ คน ที่ว่าสมัครคนละครึ่ง plus ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้เวลากี่วันถึงจะรู้ผลว่าได้เงิน 2,000 หรือ 2,400 บาทค่ะ วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่ง plus เพื่อรับสิทธิ์ 2,000 ถึง 2,400 บาทต่อคน จากจำนวนสิทธิ์ทั้งหมดที่รัฐบาลกำหนดไว้ทั้งสิ้น 20 ล้านสิทธิ์ ภายใต้งบประมาณ 4.4 หมื่นล้านบาท และจะเริ่มต้นใช้สิทธิ์โครงการตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม โดยจะต้องเติมเงิน G-Wallet ก่อนเริ่มใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ และสามารถใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่ต้องจ่ายผ่านแอปถุงเงิน ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันจนสิ้นสุดโครงการในวันที่ 31 ธันวาคมค่ะ
สำหรับคำถามที่ว่าหลังจากลงทะเบียนคนละครึ่ง plus ไปแล้วนะคะ จะใช้เวลากี่วันถึงจะรู้ผล คนที่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ปี 2565 ระบบจะมีการแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตังทันทีค่ะ เนื่องจากรัฐบาลมีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้วทำให้ได้รับสิทธิ์เร็วกว่ากลุ่มใหม่ค่ะ ส่วนคนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ปี 2565 นะคะ ระบบจะได้รับ SMS แล้วก็แจ้งเตือนบนแอปเป๋าตังภายใน 3 วันนั่นเองค่ะ